ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2566 นะครับ คลิปนี้จะมาเปิดตารางแจกเงินบัตรสวัสดิการในเดือนกรกฎาคมว่าจะมีการแจกเงินอะไรบ้าง เริ่มจากวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เงินยังเข้า 300 บาทเหมือนเดิมสำหรับคนที่ใช้บัตรปัจจุบันนะครับ ยกเว้นคนที่ใช้บัตรครั้งแรกเนี่ยจะได้รับเงินย้อนหลังตามที่ทางรัฐบาลกำหนดเนาะ ส่วนที่ 2 ส่วนค่าก๊าซหุงต้มได้ 80 บาท ต่อ 3 เดือนนะครับ ต่อด้วยค่าเดินทางโดยสารสาธารณะยังได้ 750 บาทต่อเดือนนะฮะ เงินรูดซื้อสินค้า 300 กับค่าเดินทางโดยสารเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บสมทบได้ต้องใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนนะครับ หากใช้ไม่หมดก็จะส่งคืนทางรัฐบาลเนาะ อันนี้คือวันที่ 1 กรกฎาคมจะได้เหมือนกันทุกๆคนประมาณนี้ ส่วนที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นของพี่น้องที่เป็นผู้พิการแล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการจะได้รับเงิน 200 บาทนะครับ เบี้ยความพิการเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ หรือว่าใครที่ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็จะเข้ากับบัญชีเดียวกับที่คุณได้รับเงิน 800 บาทนั่นเองครับ นี่คือตารางแจกเงินของเดือนกรกฎาคมนี้บัตรสวัสดิการนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดจะให้สตังค์ตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวแล้วก็มาบอกคุณผ่านหน้าจอช่องสตางค์มีเดีย กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ